ร้าน Legendz Shop ร้านบริการกด game pass ใหม่ รับกดผลปีศาจ Blox Fruits King Legacy และ map อื่นๆ บริการกดเพชร Anime Dimension บริการกดเพชร All Star Tower Defense และยังมีบริการกด game pass Anime Fighter Simulator อีกทั้งยังมีบริการเติมโรบัคระบบ วี ไอ พี Server อีกด้วย ทางร้านยังมีบริการไก่ตัน พร้อมหมัดซูเปอร์ และดาบเรนโงคุ หากใครสนใจแล้วล่ะก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ใต้คลิป หรือคุยกับทางเพจได้เลยนะครับ เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเราจะพาคุณผู้ชมมาจัดอันดับกันอีกเช่นเคยนะครับผมนะซึ่งคลิปจัดอันดับของเราเนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้ทำมานานแล้วนะครับผมนะก็เลยกลับมาทำดูซิว่าผลตอบรับจะเป็นยังไงนะครับผมเอาละครับผมในการจัดอันดับในครั้งนี้เนี่ยนะครับผมเป็น ห้า อันดับผลที่คนใช้เยอะที่สุดในช่วงนี้เลยนะครับผมนะก็คือช่วงก่อนอัปเดต สิบเจ็ดจุดสอง นั่นเองหรือว่า part ที่สองของเรานะครับผมมาดูซิว่าผลอะไรที่เขาใช้เยอะที่สุดนะครับผมแล้วก่อนอื่นนะครับผมอยากจะฝากถามคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าอุณหภูมิที่บ้านของน้องๆเองเนี่ยนะครับผมมีอุณหภูมิที่เท่าไหร่นะครับของพี่ในตอนนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด องศานะครับผมนะอยู่ที่ภาคเหนือนั่นเองนะครับและที่น้องๆอยู่นะครับผมมีอุณหภูมิที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับผมนะตอนนี้คือร้อนตับแตกเลยนะครับเปิดพัดลมไม่พักเลยนะครับเอาละครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มอันดับที่ ห้า กันก่อนเลยนะครับผลที่คนใช้เยอะที่สุดในอันดับที่ ห้า นั่นก็คือผลประตูนะครับผมนะฮะผลประตูเนี่ยนะครับผมบอกเลยนะครับว่าเป็นผลที่คนนิยมใช้มากๆเลยในช่วงนี้นะครับเพราะว่าเป็นการแบบเคลื่อนย้ายเกาะนะครับผมก็คือวาร์ปจากเกาะหนึ่งไปอีกเกาะหนึ่งได้โดยแบบสะดวกมากๆเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องเสียเงินซื้อเรือนะครับส่วนเรื่องทางด้านของการ PvP เนี่ยนะครับผมพี่ก็เห็นเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามีการแบบเข้ามา last shot อะไรประมาณนี้ซะส่วนใหญ่นะครับเห็นใช้กันบ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นค่าหัวที่ประมาณแบบสูงๆหน่อยเขาก็จะใช้กันนะครับต่อไปนะครับผมอันดับที่สี่ผลที่คนใช้เยอะที่สุดในช่วงนี้นะครับผมนะได้แก่ผลทรายนั่นเองนะครับผมนะผลทรายเนี่ยนะครับผมเป็นผลที่ติดอันดับสี่นะครับผมนะเพราะว่าเป็นผลที่โหดมากๆนะครับผมนะหลังจากอัปเดต สิบเจ็ดจุดหนึ่ง หรือว่า part ที่หนึ่งของเราเนี่ยนะครับมาคู่กับผลบิ๊กมัมนะครับผมนะบอกเลยว่าโหดมากๆนะครับผมผลนี้นะครับเพราะว่า skill แต่ละ skill เนี่ยนะครับเป็น skill จับแล้วก็เป็น skill stun นะครับทำให้ศัตรูหยุดการเคลื่อนที่ได้ช่วงขณะเลยนะครับผมเป็นผลที่ดีมากๆก็เลยมีคนนิยมใช้มากๆเลยในช่วงนี้นะครับผมนะฮะต่อไปนะครับผมผลที่มีคนใช้เยอะที่สุดในช่วงนี้นะครับผมอันดับที่สามได้แก่ผลพระนั่นเองนะครับผมนะเป็นผลที่นิยมใช้มากทางด้านของการฟาร์มนะครับผมทุก season ทุกฤดูกาลเลยนะครับผมไม่ว่าจะอัปเดตไหนๆเนี่ยผลพระนี่คือติด top หนึ่งในสามแน่นอนนะครับผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นผลที่ PvP ดีที่สุดนะครับเป็นผลที่ฟาร์มดีที่สุดเป็นผลที่ damage แรงที่สุดเนี่ยก็ติด top สามแน่นอนนะครับผมสำหรับผลพระของเรานะครับเป็นผลที่คนนิยมใช้มากๆในการ PvP ก็ดีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มนะครับผมฟาร์มก็ฟาร์มไวนะครับผมนะ damage ก็ไม่ใช่
น้อยๆเลยนะครับถ้าเล่นสายดาบสายหมัดสายผลก็แรงเหมือนกันนะครับผมนะฮะแล้วก็ผลพระเนี่ยเป็นผลที่เกรียนพอสมควรเลยนะครับถามว่าเกรียนมันเกรียนยังไงนะครับผมนะพี่ก็จะพูดทุกๆการจัดอันดับเลยนะครับว่าผลพระเนี่ยมันมี bug bug หนึ่งนะครับผมนะที่สามารถกินผลอื่นในเวลาเดียวกันได้นะครับผมในขณะที่เราใช้ผลพระนั่นเองนะครับผมนะนี่คือความเกรียนอย่างที่หนึ่งนะครับแถมยังมีการเกรียนได้อีกรูปแบบหนึ่งก็คือการที่ทำ bug พระบินนั่นเองนะครับผมนะฮะก็คือแบบจะตายแล้วเราก็คือ bug หนีอะไรประมาณนี้สำหรับผลพระนะครับอยากฝากให้ จี เอ็ม แก้จริงๆนะครับแต่ถ้าแก้ไม่ได้เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะก็ทนอยู่กับมันไปก่อนละกันนะครับถึงมันจะน่ารำคาญขนาดไหนก็ต้องทนอยู่กับมันนะครับผมนะผลพระเนี่ยเป็นผลที่ล่ายากมากนะครับผมนะถ้าค่าหัวไม่ต่างกันจนเกินไปเนี่ยก็จะฆ่ายากมากเลยนะครับเข้าเซิร์ฟไหนก็ต้องเจอนะครับบางเซิร์ฟที่พี่เข้าไปเนี่ยนะครับผมก็เจอกัน สี่ห้า คนเลยนะครับผมยืนเรียงกันเป็นแถวเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับผลพระนะครับอันดับที่สองรองสุดท้ายของการจัดอันดับผลที่ใช้เยอะที่สุดในช่วงนี้นะครับผมก่อนอัปเดต สิบเจ็ด part ที่สองนะครับนั่นก็คือผลน้ำแข็งนั่นเองนะครับผมนะก็คือผลน้ำแข็งเนี่ยนะครับผมรู้ว่าในอัปเดตหน้าหรืออัปเดตต่อไปเนี่ยนะครับผมมีการ rework skill นะครับมีการเปลี่ยนแปลง skill เล็กน้อยนะครับผมนะทำให้มันรู้สึกว่าจ่าย skill ได้ไวขึ้นนะครับผมมีเอฟเฟกที่สวยงามขึ้นนะครับแล้วก็เหมือนจะดีขึ้นด้วยนะครับผมนะก็เลยมีการเตรียมตัวใช้กันก่อนล่วงหน้านะครับในช่วงนี้หรือพักนี้นะครับผมก็อาจจะเห็นผลน้ำแข็งนะครับผมเยอะกว่าปกตินั่นเองนะครับผมในการล่าค่าหัวหรือว่าในการฟาร์มนั่นเองนะครับพอรู้ว่าในอนาคตถึงมันจะไม่มีตื่นหรือว่ามีอะไรแต่ว่าเป็นการ rework skill เปลี่ยนใหม่อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนะฮะอันดับต่อไปนะครับผมอันดับที่หนึ่งนะครับผมห้าอันดับผลที่คนใช้เยอะที่สุดในช่วงนี้นะครับผมหรือว่าก่อนอัปเดต สิบเจ็ด part ที่สองนั่นเองนะครับนั่นก็คือผลมืดนั่นเองนะครับผมนะถามว่าทำไมผลมืดถึงติดอันดับที่หนึ่งนะครับผมถึงแม้ในอัปเดตต่อไปผลมืดจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็ยังเป็นผลที่คนชอบใช้ชอบเล่นกันอยู่ดีนะครับเพราะว่ามันเป็นผลพื้นฐานในการเล่นสายดาบนั่นเองนะครับผลมืดเนี่ยเป็นผลที่ติด top season อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเป็นผลที่นิยมใช้มากๆนะครับผมสำหรับการเล่นสายดาบอะไรประมาณนี้นะครับผมนะเอาละครับผมตอนนี้เราก็จัดอันดับครบห้าอันดับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่แถมให้อีกอันดับหนึ่งนั่นก็คืออันดับที่หกนะครับผมนะฮะมาดูซิว่าอันดับที่หกจะเป็นผลอะไรด้วยนะครับผมนะฮะพี่แถมให้นะครับผมอันนี้นะอันดับที่หกนะครับผมพี่แถมให้เป็นผลโมจิกับผลฟีนิกซ์นั่นเองนะครับเพราะว่าเห็นเยอะอยู่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นโลกสองโลกสามนะครับผมนะฮะก็คือแบบว่ามีคนใช้เยอะพอสมควรเลยสำหรับผลโมจิกับผลฟีนิกซ์นั่นเองนะครับผมนะถามว่าทำไมต้องเป็นผลโมจิกับผลฟีนิกซ์อยู่อันดับที่หกด้วยนะครับผมนะสาเหตุหลักเลยก็คืออัปเดตหน้านะครับผมคาดว่าจะมีสองผลนี้ตื่นขึ้นมานะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับผมเหมือนจะมีหนึ่งในแอดมินนะครับผมที่ออกมาบอกว่าผลโมจิเนี่ยจะมาใน part ที่สามหรือว่า สิบเจ็ดจุดสาม นั่นเองนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าผลฟีนิกซ์เนี่ยจะมาใน part ที่สองหรืออัปเดต สิบเจ็ดจุดสอง นั่นเองนะครับผมนะอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะมาพร้อมกันหรือจะมาแยกกันนะครับผมสำหรับสองผลนี้นะครับผมนะถามว่าทำไมสองผลนี้ไม่ติดอันดับที่หนึ่ง สอง สามอะไรประมาณนี้นะครับใช่ครับบางคนก็เอาออกมากินแล้วนะครับบางคนก็อาจจะเก็บไว้ในกล่องนะครับผมเพื่อรอกินในอัปเดตต่อไปนั่นเองนะครับผมนะฮะนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนใช้ผลฟีนิกซ์กับผลโมจิเยอะขึ้นนะครับผมในช่วงนี้นะครับผมนะเอาละครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบหรือไม่ชอบยังไง อย่าลืมฝากคอมเมนต์ไว้ให้พี่ด้วยละกันนะครับผมนะพี่อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับผมนะฮะเอาละครับผมสำหรับคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ